นะคะกับท่านนายกสมาคมทหารผ่านศึกจังหวัดเขตจังหวัดอุบลราชธานีใช่ไหมคะค่ะก็ต้องขอแสดงความยินดีกับท่านพันเอกกัญญาศรีรักศรีค่ะขอเสียงปรบมือให้ท่านด้วยค่ะ เราได้แล้วค่ะเราสบายใจกันแล้วพวกเรา97ท่าน มีคนทำงานแทนเราแล้วนะคะ ขอให้ส่งข้อมูลมานะคะแล้วก็เดี๋ยวจะมีการคัดเลือกคณะกรรมการนะคะแต่ก่อนอื่นก็ขอให้ทางท่านนายกท่านเดิมนะคะได้กล่าวแสดงความยินดีแล้วมีอะไรฝากฝังไว้กับทางนายกท่านใหม่ค่ะขอเชิญค่ะ1 นาที2 นาที ค่ะ
อีกครั้งหนึงนะครับก็อายไส้นะครับ แต่ถือว่าแสดงความยินดีกับอายไส้นะครับเมื่อที่ท่าน อดีตคณะกรรมการทหารศึกท่าน กำนันขมวลขอโชคตนนะครับที่ท่านอดีต ร้อยตรีเชิดชัยเป็นแบบอยู่สวัสดีครับพี่ นะครับ พี่ บุญมี พี่บุญมีโชว์ตัวหน่อยบุญมี แล้วก็ ไทย อภัย พี่ นิพนธ์ ครับขออนุญาต เคารพเลย